เด็กคนหนึ่งยืนอยู่ข้างสนามเบสบอล แล้วจู่ๆเขาก็เห็นบางอย่างที่ไม่มีใครเห็น เทวดากำลังอวยพรผู้เล่นคนหนึ่ง เขารีบตะโกนเรียกโค้ชบอกให้โค้ชให้เด็กที่อยู่ตรงหน้าเขาได้ลงเล่น ให้เขาลงสนามเถอะครับ เทวดากำลังอวยพรเขาอยู่ โค้ชหันไปมองเด็กที่ว่าด้วยความลังเล นั่นคือผู้เล่นที่แย่ที่สุดของทีม แล้วเขาไม่เห็นอะไรเลย ผมไม่ได้โกหกนะครับ โค้ชไม่มั่นใจนัก แต่เขาก็นึกถึงคำพูดที่เคยได้ยินมาว่า เด็กบางคนมองเห็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ไม่อาจเห็นได้ และตอนนี้ทีมก็แทบไม่มีทางชนะอยู่แล้ว สุดท้ายเขาตัดสินใจเสี่ยงครั้งใหญ่ เปลี่ยนตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดของทีมออก และส่งมือใหม่คนนั้นลงไปแทน เสียงฮือฮาดังขึ้นทั่วสนาม คนดูพากันหัวเราะเยาะ บางคนตะโกนล้อเลียน แม้แต่ผู้บรรยายก็แอบหวังว่านี่เป็นมุกตลก เมื่อมือใหม่ยืนประจำตำแหน่ง การแข่งขันเริ่มขึ้นอีกครั้ง เขาพลาดบอลลูกแรก พลาดลูกที่สอง โค้ชเริ่มเดือด เหมือนจะลุกขึ้นประท้วง แต่ก่อนที่เขาจะตะโกนอะไรออกไป เด็กชายคนนั้นกลับยิ้มและพูดเบาๆ ราวกับรู้บางอย่าง เทวดาสีทองพุ่งเข้าคว้าลูกเบสบอลด้วยพลังลี้ลับ แล้วส่งมันหมุนตรงเข้าหามือใหม่ เขาเหวี่ยงไม้ตีด้วยจังหวะที่สมบูรณ์แบบ เสียงลูกบอลกระทบไม้ดังก้อง ลูกบอลพุ่งไปไหนไม่รู้ แต่หลบการจับของทีมตรงข้ามอย่างเหลือเชื่อ มือใหม่ไม่รอช้า วิ่งเต็มสปีด เขาฝ่าแรงกดดัน วิ่งไปจนถึงเบสสุดท้าย ก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะโยนบอลกลับมา เขาถึงเส้นพอดี